สวัสดีอุ้ยโทษทีครับ สวัสดีครับ ตกใจเล็กน้อย English for Business ใน อี พี ที่ สี่ นะครับ ก็จะมาพูดเรื่องของ verb and adjective ที่ติดไว้คราวที่แล้วนะครับ เรื่องของ tense ต่างๆนะ วันนี้จะมาพูดด้วยนะ อย่าง present perfect อะไรพวกเนี้ยนะครับ ลุย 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 verb activities นะครับ เรามาดูเรื่องของคำกริยานะครับ verb ทบทวนหน่อย tense มี present ไปแล้วนะที่เรียนไปคราวที่แล้วนะ ปัจจุบันนะ สิ่งที่แบบเป็นความจริงตลอดกาลอย่างเงี้ยใช้ present tense แต่สิ่งที่เกิดในอดีตและจบในอดีตนะครับ เราจะใช้ past tense นะ ประธานบวกด้วย verb สองนะ ถ้า I you we they ใช้อะไรนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนกริยาให้เป็นช่องสองนะ อย่างเช่น accept เติม ed นะอ่าหรือว่า went went นี่คือช่องสองของ go ใช่ไหม worked met met นี่ช่องช่องสองของ meet receive taught ตุดตุดตุดว่าไปนะครับ เติม ed นะครับนะหรือว่าถ้าเป็นถ้าเป็น verb หมายถึงว่าถ้าเกิดเปลี่ยน verb to be is am are เนี่ยก็จะเป็น was กับ were นะครับนะตัวอย่าง I worked with Japanese company for twenty years ฉันทำงานให้กับบริษัทญี่ปุ่นมา ยี่สิบ ปีนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วถูกปะถ้าประโยคนี้ก็คือเกิดในอดีตและจบในอดีต I received your letter last week ฉันได้จดหมายของคุณเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ต่อไปนะครับ present tense นี่ active เนอะอ่ะอ่ะก็อย่างที่ทบทวนเนอะก็คือฉันเนี่ยอ่ะทำทำวันนี้ทำณปัจจุบันหรือว่าแบบเป็นความจริงที่แบบทำอยู่ตลอดเนี่ย I work ส่วน he she it ต้องทำไมเติม s นะครับเนี่ย I work as a sales associate with City Insurance ก็คือฉันทำอยู่ณปัจจุบัน He supervise our branches อ่ะเขาก็ดูแลสาขาใน Southeast อันที่สามแล้วนะครับสำหรับ tense ก็จะเป็น future tense ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต คือกำลังจะทำในอนาคต นี่จะง่ายหน่อย เป็นประธานแล้วก็บวกด้วยคำว่า will นะ ก็คือจะทำแปลว่าจะทำแล้วก็บวกด้วยกริยาช่องไหน ช่องหนึ่งนะ ก็คือ infinitive นะ เพราะว่ามันมีคำว่า will ที่แปลว่ากำลังจะอยู่แล้ว ฉะนั้น verb ก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะครับ เช่นอะไรบ้างนะอ่ะนะ I will know ฉันจะรู้นะ ฉันจะรู้ว่าคุณทำอะไร I will know what are you doing in next month อะไรเงี้ยนะ you will you will see me later คุณจะได้พบเห็นคุณจะได้เห็นฉันในอีกหลังจากนี้อะไรเงี้ยนะ หรือ he she it นะ he will supervise you อ่าอะไรเงี้ยแบบ เขาจะ super เขาจะดูเขาจะปกครองคุณอะไรเงี้ย in in the next month อะไรเงี้ยในในเดือนหน้าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะเนี่ยเช่นเนี่ย I will see if there any news for you ฉันจะลองดูนะว่ามีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับคุณบ้าง He will know next week about what to do เราจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรก็คือในสัปดาห์หน้า บริษัทอะไรเนี่ยแปลกดีนะ ประมาณนี้นะกริยาโทษโทษเอาไหมประธานตามด้วย will แล้วก็กริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มาถึงที่ค้างไว้คราวที่แล้วนะเรื่องของ perfect tense ก็คือ จริงๆมันมีย่อยอีกเยอะนะ แต่ว่านี่แค่ตัวอย่างที่ใช้บ่อยๆก็คือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แล้วก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะเนี่ยก็คือจะเป็น subject แล้วก็เป็น has หรือว่า have นะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องสามนะครับทำในอดีตยังทำอยู่จนถึงปัจจุบันอย่างนี้นะอ่ะเช่น I has กับ have จะเลือกใช้อะไรนะ ก็คือถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นไออะไรนะ I you we they เนี่ยใช้ have เนาะแต่ถ้าเป็นข้างล่าง he she it ใช้ has นะจำไว้นะครับ เช่น I have I have known you for a few years ฉันรู้จักคุณมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยคือรู้จักในอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็ยังรู้จักอยู่นะหรือว่า they they have จริงๆจริงๆต้องเป็นต้องต้อง have been นะผมเออขออนุญาต มันต้องบวกคำว่า been อีกอีกอันหนึ่งด้วย เปลี่ยนตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนสดๆเลย อ่าอย่างนี้เลย นี่ถูกต้องแล้ว เอาใหม่ ก็ต้องเป็น I have อ๋อแต่ถ้า been เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเป็นเป็นเหมือน present แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อเป็นในนี่เป็นอ่าอีกอีก tense หนึ่งนะครับ เป็นแบบเหมือน present perfect continue อะไรเงี้ย I have been doing this for a long time นั้นอาจจะไม่ใช่เนอะโทษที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 โอ้แก้กันสดๆเลยนะอ่ะโทษทีโทษที ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น I have known your company for a long time เนอะ She has supervised this department for ten years ก็คือเขาเธอเนี่ยได้ดูแลแผนกนี้มาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว แล้วก็ยังดูแลอยู่ปัจจุบันนะ subject บวก has have แล้วก็บวก verb ช่องสามนะครับ อ่า เรามาดู verb อื่นๆบ้างที่แบบใช้นะ ที่แบบเหมือนกับใช้อธิบายเรื่องบริษัทได้ดีนะ design แปลว่าอะไรออกแบบ represent เป็นตัวแทน distribute คืออะไร เหมือนแจกจ่ายนะ หรือว่าส่งสินค้าก็ได้ handle ก็คือจัดการดูแล take care follow up ติดตาม head up นะก็เป็นหัวหน้า provide ก็ให้หรือว่าขายบริอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ supervise ก็ ปกครองดูแล explain อธิบาย submit ส่งมอบ ensure ก็ให้ความมั่นใจ provide service ใช่ไหม modify นี่คืออะไร modify คือปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรอย่างเงี้ย advice ก็คือแนะนำ advice เอ่อ suggestion อะไร discuss ก็คือพูดคุยเออเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ หารือหารือกันอ่ะ provide fix ซ่อมนะ take care ดูแล repair ก็คือซ่อม maintain ก็คือพยายามคงไว้ซึ่งอ่ะ <laughs> มือแปลแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยยากนะ หรือมัน maintenance อย่างเงี้ย train ก็คือสอนอ่ามีศัพท์อะไรที่ใช้ใช้นะ อันนี้คือ verb นะ ต่อไป adjective นะครับ ก็คือคำขยายคำคุณศัพท์นะอย่างที่เคยเกริ่นไปตั้งแต่เรื่อง grammar แล้วนะ ประธานบวก verb to be นะครับ แล้วก็บวก adjective ก็คือเขาเป็นยังไงนั่นเองนะ I am beautiful you are sixteen going on seventeen she is happy นะครับซึ่งถ้า adjective มาอยู่หน้า noun ก็จะเป็นการขยายคำนามเนาะอ่านี้ไปเร็วๆทบทวนคราวที่แล้วสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู definition ของ adjective นะก็คือคำที่มาขยายคำนาม หรือจริงๆ ถ้าเป็นขยาย verb เนี่ยเรียก adverb นะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่าเพื่อจะอธิบายให้แบบมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู degree of comparison ก็คือ มันจะมีแบบว่าเฮ้ย adjective เนี่ยมันเปรียบเทียบแบบได้ทั้งมากทั้งน้อย ชัดเจนไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้เนาะอย่างเช่น ถ้าเป็นอันแรก absolute ก็คือแบบ describe something in its own right ก็คือแบบชัดเจนเลยนะครับ อธิบายชัดเจนเลยว่าแบบ อย่างเช่นอ่า cool a cool guy ก็คือคนที่เท่คนนี้แบบเท่มาก a nice day เป็นวันที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบที่สองแบบ comparative ก็คือแบบเหมือนกึ่งๆเปรียบเทียบหน่อยนะครับ ก็คือจะแบบเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง เช่นมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับคำนั้นแล้วเติม er เข้าไปนะ เพื่อแบบเปรียบเทียบ nicer car แปลว่าอะไร สวยรถที่สวยกว่าใช่ไหมเหมือนกับเปรียบเทียบว่าเฮ้ยมี baseline แล้วก็มีแบบรถที่สวยกว่า nicer อย่างนี้นะ smaller company บริษัทที่เล็กกว่าอ่าก็เป็นการเปรียบเทียบ better ก็คือดีกว่า better one superlative อันนี้ก็คือแบบเรียกได้ว่าเหมือนแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยแบบที่สุดละ ก็จะเป็น adjective บวกกับ ets นะครับ บอกว่าสิ่งนั้นแบบแบบ highest level of degree เลยคือแบบดีมาก เช่นแบบ the nicest car เมื่อกี้แค่ nicer คือแบบก็ดีกว่าคันนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า the nicest คือดีที่สุดเลย ก็จะต้องมีคำว่า the ข้างหน้าเนี่ย the แล้วก็ nice เติม est เข้าไป the smallest finger ก็คือนิ้วที่เล็กที่สุดนะครับ หรือ the best solution ทางออกที่ดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ Order of adjective นะ ก็ต้องแบบมีการเรียงด้วย เช่นแบบสมมุติว่าเมื่อกี้ตอนแรกมันมีแค่แบบ adjective เดียวใช่ป่ะ โทษทีอันนี้อันนี้อันนี้แบบเห็นป่ะ senior engineer หรือถ้าแบบอ่ะสมมติสมมติ company เนี้ยตอนแรกมีแค่ large company ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดมันแบบเราจะบอกว่าเป็นแบบ marketing company ด้วยเฮ้ยมันจะต้องเป็น large marketing company หรือ marketing large company อะไรเงี้ยเรียง adjective เนี่ยถ้ามีหลายตัวจะเรียงยังไงนะอ่าแต่แต่เมื่อกี้ต้องเป็น large marketing company ทีนี้ก็กลับมาที่วิธีการเรียงนะครับอ่ะเขาบอกว่าให้เรียงอย่างนี้นี่ให้เรียงจากเนี่ยซ้ายไปขวานะครับก็ยากนิดนึงนะ ก็จะเริ่มจาก quantity ก่อนนะ จะอยู่แรกสุดก็คือแบบปริมาณเนี่ย เช่นแบบ one หรือ a the อะไรพวกเนี้ยเนาะ three four five six อะไรตัวเลขพวกเนี้ยอยู่หน้าสุด ลองมาก็เป็น opinion ความเห็นว่าแบบเฮ้ยมัน cheerful fantastic beautiful อะไรเงี้ยถ้ามีคำว่า full อะไรพวกนี้นะเป็นความเห็น แล้วก็ size อ่า size ก็แบบขนาดนะ oversize long tiny big short อะไรเงี้ย ต่อไปก็ age old new young เท่าไหร่ก็ว่าไป shape นะลักษณะเป็นยังไง flowing puffy lifty สี green origin หรือ material นะว่าแบบมาจากไหนเป็น Italian หรือว่าอะไรแบบ denim อันนี้แบบพวกแบบอ่า material ที่ใช้นะ หรือ qualifier แบบอ่าแบบประมาณเขาเรียกอะไร อธิบายเชิงคุณภาพอะไรเงี้ย race wedding อะไรเงี้ยแล้วค่อยตามด้วยนามก็ยากนะ ต้องใช้แบบทั้งประสบการณ์ด้วยแล้วก็อาจจะจำเลยก็ได้แรกๆนะอย่างเช่นนะประโยคแรก the cheerful oversized old green jumper ก็คือแปลว่า jumper ที่ทำไมดูสดใส the ก็คือแปลว่ามีอันเดียวนะ the ก็เป็นขนาด oversize เก่าๆหน่อยสีเขียวเนอะ A fantastic new Italian race car ก็คือเป็นรถที่ทำไมเวลาถ้าเอาถ้าเวลาแปลเราแปลย้อนกลับไปก็ได้เป็นรถแข่งใช่ไหมรถแข่งจากอิตาลีที่ใหม่ใหม่แล้วก็แบบสวยอะไรอย่างงี้เนาะ แปลอย่างนี้ได้ไม่รู้แต่ว่าจริงๆมันต้องแปลรวมๆแหละผมว่าแปลรวมๆดีกว่า one long flowing denim skirt อ่าก็ประมาณนี้ three tiny young Siamese cat โอ้โหอันนี้แบบชื่อ ชื่ออะไรนะแมวสยามใช่ไหมว่าแมวสยามตัวเด็กๆ ตัวเล็กๆสามตัวนะครับ The big puffy white wedding dress อ่าเป็นชุดชุดแต่งงานที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะสีขาว A beautiful enormous leafy green tree ก็โหที่อธิบายเยอะเลยต้นไม้สีเขียวที่โอ้ยต้นไม้ใบไม้เยอะใหญ่สวยอะไรเงี้ยอ่ะลองไปดูกันประมาณนี้นะครับ จบในตอน verb กับ adjective แล้วตอนหน้าเราจะพูดถึง conversational English นะครับ